ขอมอบดอกไม้ในสวน มีพิมลประชา
จะอยู่แห่งไหน จะใกล้จะไกล จงสุดขอบฟ้า
มอบดอกไม้ ดอกไม้ผลิ สดสวย
เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสมอ ให้มา ตะวันทอแสงถือไหม มีถอยแรงอาฟ้า เป็นเปลวไฟที่ไม่อาจเป็นสายทานที่ชุ่มป่าเป็นแห่งฟ้าบางทน
ขอมอบดอกไม้ ในสวน ให้ความอบอุ่นสู่ชน
ส่งสิ่งหวัง ส่งใจ ให้คลาย
ก้าวต่อไป ชีวิตสุข ด้วยกระแส ชน
เป็นกำลังใจ ให้คุณเป็นกำลังใจ ให้เธอเป็นสิ่งเสมอ ให้คุณ จบได้เท่านี้แหละ ถอยแรงอาฟ้า เป็นเปลวไฟที่ เป็นสายทานที่ชุ่มป่าเป็นแห่งฟ้า เป็นกำลังใจ ให้เธอเป็นสิ่งเสมอ ให้คุณ
คอรัสงงไหมคอรัส <laughs> พยักหน้างง ขอต่อเลยใช่ไหม จะบาน สีขาวขอเนื้อด้วยครับหนุ่มสาวจะไหว แน่วแน่แค่ไหน จุดไฟ มวลชน ชีวิต อุทิศยอมทน ฝ่าความสับสน เพื่อปวงประชา น่าจะเข้า น่าจะเข้าตรงนี้ ครับ อ่าจบแค่นี้เหรอ ไม่ไม่มี
ท้ายนิดนึงใช่ป่ะคะ ใช่ป่ะ
หรือไม่ต้องสโลว์เข้าเลยเข้าร้องเลยใช่ไหมเข้าแยกเลยใช่ไหม มีมีสโลว์ไหม
เพลงไม่มีจบไปเลย
ไม่มีสโลว์แต่ว่าช่วงที่ดนตรีเมื่อสักครู่นี่คือร้องเข้ามาแยกเลยใช่ไหม
ถูกแล้วร้องที่ร้องถูกแล้ว
อ่ะลองขออีกรอบขออีกรอบ
ระหว่างระหว่างไม้คุณกับดอกไม้บานต่อใช่ไหมครับ
ใช่ฮะใช่
อ๋อ เอาเอาฮุกฮุกสุดท้ายของไม้คุณดีกว่าครับ
อ่า
ง่าย
ครับครับ
ๆเอาดวงตะวันทองแสงครับ
ดวงตะวัน
ว่าเจเจ
บานทอง ที่คอยแลกลับมา เป็นเปลวไฟที่ไหม้มาเป็นสายทานที่ชูมาเป็นแผ่นฟ้า คน เป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอ ให้คน ไม่มีโซโล่เอาเลยใช่ไหม อิน
อันนี้นี่คือขึ้น intro
intro intro โอเค เอ่อเดี๋ยวขอขอตรงนี้จะเป็นให้คุณหรือให้คน เนื้อเพลงจะให้คุณหรือให้คน เอา
มันหลังจากจบฮุกแล้วก็เป็นกำลังใจให้คุณเพิ่มอีกรอบนึงค่ะ
เอ่อเป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้ให้คุณนะ
คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้คุณ ค่ะ
นี่อยู่นี่อยู่นี่ เดี๋ยวไปเดี๋ยวอีกคุณคนอีกคุณ ในเนื้อให้คนใช่ไหม
แต่ในเนื้อเพลงให้คน แล้วจะเอาแบบไหน
จะเอาแบบไหน จะเอาจากไหน ให้คนในเนื้อ
สระสระอุอาจจะหายไป
อันอันอัน
ที่ก็เป็นคุณไม่ใช่เหรอ
เอ่อให้มันมีให้คุณให้ให้ ให้เธอก็มีให้เธอด้วยแต่สุดท้ายตอนจบเนี่ยให้คนให้คน ปิดท้ายคือให้คน
ให้คนเหรอ
ตามตามจริงอะนะอันจริงอะนะ
อ๋อโอเค
ถ้าของแจ้ให้คุณ ถ้าของหงาให้ให้คน
เพราะคุณและเธอเป็นคน
คนคนคน
คนและเธอก็เป็นคน
เขาก็ผิดมาถูกด้วย ได้ดีก็เป็นเวทีเลย เอ่อเมื่อสักครู่เนี่ย
เอาเอาท้ายเพลงดอกไม้ให้คุณแล้วเข้าดอกไม้เลยค่ะ
อ่ามาสักครู่
ค่ะแต่ว่าช่วยบอกด้วยว่าขึ้นตรงไหนเนี่ยเพราะว่าจอยไม่ได้ฟังดนตรีร้อยมาก่อน
เหมือนผม
โอเค
เพิ่งมาจับวันนี้
แต่เมื่อกี้ที่ร้องถูก
โอเค
มันมีเมโลดี้อยู่แล้วได้อยู่เมโลดี้ขึ้นมา
ดอกไม้ ดอกไม้จะบานบริสุทธิ์กล้าหาญ จะบานในใจ สีขาว หนุ่มสาวจงไป ในเมื่ แก้ไข จุดไฟศรัทธา เรียนรู้ ต่อสู้มาอย่างก้าวไปข้างหน้า เข้าหามวลชน ชีวิต อุทิศยอมตน ฝ่าความสับสน เพื่อผลประชา ดอกไม้ บานให้คุณค่า จงบานช้าช้า ก้าวว่ายั่งยืน ที่นี่ และที่นี่ ดอกไม้สดชื่นยื่นให้มวลชน
จบแล้วรอบเดียวรอบเดียว
แล้วเมื่อกี้ที่พี่บอกคือ ที่พี่บอกท่อนเมื่อกี้คือจะให้จะร้องตรงไหน ตอนดนตรีลงจบเมื่อกี้เหรอ ไม่ขอหาขอหาตอนร้อง
ลองท่อนสุดท้าย